เห็ดหูหนูนี้รด2 ชั่วโมงครั้ง
มันแล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ขนาด
ใช่ ถ้าอย่างเงี้ย2 ชั่วโมงที
2 ชั่วโมงที ขนาดยังไงที่ไม่เหมือนกันนะ
ถ้าอย่างเงี้ยเช้าเที่ยงเย็น
ถ้าเล็กๆนี่เช้าเที่ยงเย็นแต่ถ้าหูเริ่มใหญ่แล้ว
ใช่ ถ้าอย่างเงี้ย2 ชั่วโมงคือรุ่นเนี้ยคือ2 ชั่วโมง
ครับครับ ครับครับแล้วเขาจะอยู่ได้ประมาณกี่เดือนพี่
เก็บได้8 งวด
8 งวดก็
จบ
อ๋อ
จบข่าว
จบข่าวพี่แล้วไอ้ที่เปิดตรงเนี้ย มีทั้งหมดกี่อัน
มีหกห้าอันมั้งห้าอันหนึ่งสองสาม อันนี้สองอันนี้สามหนึ่ง สองหกอัน
หกอันครั้งละสาม
ข้างละสาม
ก็อันนี้เป็นไม้ซี่ซอกใช่ปะ
ไม้ ไม้ที่ว่าเราไปดูให้มันลำขนาดเนี้ยน่าจะเป็นสี่ศอกไม้กรนะ
ครับไม้กร แล้วก็ใช้เสาปูน
น่า เสาปูน
ครับ อันนี้พี่เป็นสปริงเกอร์ แล้วก็มีหัวเป็นวีดข้างบนข้าง
ใช่ ใช่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ก็ อ๋อมันอันนี้อันนู้นกับล่าง อันนี้กับบน
เพราะว่ามันขึ้นหลังคาหลังคาผุ
อ๋อ ถ้าขึ้นหลังคาหลังคามันผุ
ก็เลยเอาลงข้างล่างไว้
ครับผมก็วิ่งสปริงเกอร์นะพี่
เหรอ
ชุดของพี่ที่เอาไปลงอะ แต่เป็นสปริงเกอร์แต่ก้อนอะผมใช้แบบฉีดลง
นี่
ระยะห่าง10 เซน
ไม่ได้ฉีดเปิดนี่อย่างเดียวเลยนางฟ้าลดมากไม่ได้อันนี้ต้องการน้ำมาก
อ๋อ อ๋อหูหนูใช้น้ำมาก
ต้องการน้ำเยอะแต่นางฟ้ามันไม่ค่อยต้องการน้ำเท่าไหร่
ครับ แล้วพี่ลอง test ข้างบนให้ผม
เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวแป๊บ
ครับ
เดินไปหาก๊อกน้ำก่อน
ที่เห็นคือการเปิดหลังคา ครับ
ระวังเปียกนะอยู่ข้างใน สองแรง
ปั๊มสองแรงดูดน้ำใส่เข้าไปในนู้น
จะเปิดน้ำใส่เลย
เปิดน้ำใส่
น้ำประปาเราเนี้ยใส่เข้าไปเลยใส่ลูกลอยไป
ใส่ลูกลอย นี่ถังสอง
8,000 ลิตรมั้ง
สั่งถัง8,000 ลิตร
ใช่
แล้วก็ตอนนี้กำลังดูดน้ำออกใช่ปะ
ตอนนี้กำลังเปิดสปริงเกอร์ให้ดู
อ๋อ ตอนนี้กำลังเริ่ม สปริงเกอร์กำลังเริ่มฉีด ส่วนระยะห่างนี่เราก็เอาว่า
จ้ะมันหามัน
รัศมีได้พอดีขนาดไหน
ระดับจากระดับน้ำมันหายน้ำอยู่ตรงไหน
ริมข้างคว่ำลง เส้นที่หนึ่ง ส่วนเส้นที่สองสามสี่ เส้นต่อๆมาเราก็ง่ายขึ้น สปริงเกอร์ริมทั้งสองแถบคว่ำลง ทั้งสองแถบของโรงเรือน ส่วนตรงกลางง่ายขึ้นเพื่อไม่ให้ตัวหลังคา เปียกน้ำ และผุง่าย